ไม่ได้หมักเลย เอามากองทิ้งไว้อยู่ทิ้งไว้1 อาทิตย์เสร็จแล้วก็เอามาใช้ ต่อไปก็ขอวิธีการหมักดินกับโรงเรือนนี้นะคะ พี่อุดมต้อง ฆ่าเชื้อคลีนฆ่าเชื้อหมด นะคะ แล้วถ้าพี่อุดมเดินโรงเรือนนี้พี่อุดมห้ามเข้าไปโรงเรือนนั้นเด็ดขาด
ห่วยเฮ็ดจังได๋ยามสิเข้าไปลง
เดี๋ยว บักกระจกพร้อมเด้อแล้วว่าบักกระจกกับธาตุ
ความสะอาดเท้า
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนชุด
บักกระจกพร้อม
ข้างๆรอบๆเนี้ย ลมมาจากฝั่งไหนคะ
ไปเบิดทุกขาง
ลมตอนนี้ขึ้นข้างบนครับ ขึ้นทางเหนือครับขึ้นทางเหนือ
แสดงว่าพัดจากลงนี้เข้า ลงนู้นแม่นบอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถ้าเราเอาสแลน ขั้นกลางนะคะ
เชื้อมันก็จะไปอยู่ในสแลนแล้ว
พ่นดูๆเอาสัญญาพ่นมัน
มันก็จะมี
พ่น
ปูนขาวรอบ
พ่นปูนขาวน้ำแช่ปูนก่อนเนาะพ่นไอ้ตะข่ายเนี่ยรอบๆเนี่ยพ่นมันก่อน พ่นมันไว้ก่อนถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้พ่นน้ำปูนขาว
โอ้แปลว่าสิไปเฮ็ดหันหลังปูนเขา
อาจารย์ครับ เวลาเขาติดตั้งโรงเรือนใหม่เนี่ยตั้งยังสี่ถือข้างกับบอกค่ะหรือว่า
ที่ทางโรงเรือนค่ะ
ตะวันออกตะวันตกค่ะ
อันนั้นเรา
ออกอยู่ไหน
ก็นี่ไงออกตก
ก็ออกตก
ครับ
ออกตก
แต่นั่นเหนือใต้ของเรา
แต่บางคนเขาบอกว่าเหนือใต้เหนือใต้
แนวเหนือใต้
ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันถูก
อ่ะ จริงๆแล้วทิศที่ดีที่สุดคือออกตก เพราะว่าอะไรตะวันออกมา แสงเข้าไปมันเข้าไปได้ทุกร่อง แต่ถ้าเป็นเหนือใต้แสงจะโดนแค่แปลงแรก แล้วแปลงที่สองแปลงที่สามจะโดนร่มกับบังแสง นะคะ อันนี้คือเอาแนวออก
แก้บ่ได้ละลาเฮา
แก้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ
ผมคิดว่าแสงมันจะส่องไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะแสงจะส่องแล้วโลกทางดินจะไม่ค่อยมี
อันนั้นคืออวยหน้าไปใส่เถียง อวยหน้าไปใส่เถียง หันหน้าไปใส่เถียง
เดี๋ยวดูเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้คือการเจริญเติบโตไม่สม่ำเสมอ อันนี้ขอเล่าเนาะพี่อุดมเนาะ
ครับ
ความหมายคือพี่อุดมไปได้พันธุ์บารมี ในเน็ตมา
ครับก็ในเพจ
ใช่ค่ะ ในเพจขายปลูกเมลอนนี่แหละกลุ่มปลูกเมลอนนี่แหละ ได้มา ทีนี้พอมาปลูกเสร็จปุ๊บการเจริญเติบโตต้นจะไม่เหมือนกันสักต้นเลย พอต้นไม่เหมือนกันออกดอก ไม่เหมือนกันอีก ไม่สม่ำเสมอกันอีก และสุดท้ายผลถ้าเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ลายชัด ลายไม่ชัด แทบจะเกลี้ยง
ลุงเขาเอามาแต่ใส่เนี่ยมงคลบอก
มงคล
เหมือนที่อาจารย์
ของเรา
เหมือนที่อาจารย์บอกว่า
ของแท้ดิฮะ
จากที่มาที่เชื่อถือได้
ใช่ค่ะ ของเทพมงคลนี้เขาเป็นฟาร์มของเขาใหญ่โอเค แต่มันจะมีที่ขายจากเน็ตเหมือนหนูผ่าเมื่อกี้น่ะ ลูกโตลูกใหญ่ก็เอาเมล็ดไปล้าง แล้วมาขายนี่คือบารมีนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นบารมีเมล็ด F2 เราก็มาปลูกมันก็ได้เป็น บารมี
มีทุกตัว
ใช่มีทุกอันเลย
แล้วโอกาสของเราถ้าเรายังไงเราก็ผสมเกสรอยู่แล้ว เราคัดเลือกลูกที่มันโอเคแล้วมาเอาเมล็ด
เราสามารถทำสายพันธุ์เองได้ไหม
ทำสายพันธุ์เองได้ไหม
ค่ะ
ต้องมีการผสมข้าม ถึงจะได้
พันธุ์
ผสมข้ามสายพันธุ์
ข้ามในอ๋อไม่ใช่ในพันธุ์เดียวกัน
ไม่ใช่ในพันธุ์เดียวกันค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ พอได้พอที่จะมีทาง เหมือนของเทพมงคลฟาร์มเขาก็จะทำอย่างนั้นค่ะ
แล้วมันจะออกมาเป็นลูกอะไรล่ะคะ
บอกไม่ได้ค่ะ ต้องดูว่าพ่อแม่คืออะไร เสร็จแล้วพอปลูกลงมาเราจะได้ว่าโอเค มันจะ
ถ้าเป็นแม่เป็นบารมี
บอกไม่ได้ค่ะ ต้องไปผสมเองค่ะ แล้วก็ปลูกถึงจะรู้ว่าลูกออกมาเป็นยังไง
อ๋อหมายถึงลูกออกมาจะเป็นลักษณะทางพ่อหรือทางแม่
ไม่รู้ไปถามอาจารย์อย่ามาเหลียวดูค่อย
จากแม่มา
ค่อยไม่เอาเอาซองมาเลย